สวัสดีครับพี่น้องบ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงครับ ครับมื้อนี้บ่าวต้นก็มีออเดอร์ด่วนนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ เป็นเพนียดค้อนบนนะครับ ไปจังหวัดสุรินทร์เนาะครับพี่น้องไปหาคุณช่างไปหาคุณเพชรเนาะครับ เป็นค้อนบนครับออเดอร์ด่วนครับพี่น้อง เป็นเพนียดมือสองนะครับหลังนี้ครับ เป็นของบ่าวต้นเนาะครับพี่น้องครับ เพิ่นได้เพิ่นอยากได้ด่วนๆนะสั่นครับเลยจัดให้ตามคำขอครับ เอิกนี้ไปกทมนะครับพี่น้องไปหาคุณคุณติ๊กเนาะครับ เป็นเป็นเอิกค้อนกลับหลังเนาะครับ นี่ครับ เป็นชั่นค้อนกลับเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้เป็นมินอันนี้มานำเสนอพี่น้องซื้อนะครับ เป็นพะเนียดติดกงครับพี่น้อง หรือบ้านเฮาก็เอิ้นว่าตังบานครับ ตังบานนกพะจุกครับพี่น้องหรือนกขอดก็ได้ครับ นกต่อครับนกแพทย์ดักแดงก็ได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ มานำเสนอครับมื้อนี้ครับใครสนใจก็โทรมาหาบ่าวต้นเด้อพี่น้องแล้วบ่าวต้นสิถิ่มเบอร์ไว้ครับ นี่นะครับพี่น้องถือว่างามใช้ได้ครับพี่น้องครับใครสนใจเนี่ยก็โทรมาหาบ่าวต้นเด้อครับพี่น้องมาจองคิวไว้ครับเดี๋ยวบ่าวต้นจะลงคิวไว้ให้ครับสำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ฝนตกครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ตกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับบ่ทันเซาครับ หลังจากที่เดินทางออกไปต่อนกมาเนาะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับอย่าลืมกดติดตามให้บ่าวต้นนำเด้อครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ